เรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับกับ ในธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับแต่ไงก็ตามเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีนะครับถือว่ามีจุดแข็งในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเนื่องจาก ระยะห่างนะครับจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยกว่ากิโลเท่านั้นนะครับจังหวัดเพชรบุรีของเราเนี่ยสามารถเดินทางมาถึงได้เนี่ยนะครับโดยใช้ทางรถยนต์นะครับตลอดเส้นทางเนี่ยครับท่านสามารถ หยุดพักนะครับผ่อนคลายนะครับตามจุดพักรถนะครับตามปั๊มน้ำมันนะครับซึ่งมีบริการเนี่ยครับตลอดเส้นทาง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดแข็งนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเนื่องจากพฤติกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับผู้คนก็มักจะเดินทางโดยทางรถยนต์นะครับแล้วก็สามารถแวะพักตามจุดต่างๆนะครับเพื่อเพื่อเพื่อผ่อนคลายได้นะครับจังหวัดเพชรบุรีเราอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่เรียกว่าได้ใบรับประกันที่เรียกว่าชานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่านะครับเมื่อท่านมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ใกล้นะครับแต่ว่าไกลโควิดนะครับ